สวัสดีทุกคนด้วยคลิปนี้อาจจะลงช้าไปหน่อย แต่วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องนักรบมนตราว่าเรื่องนี้ดีแค่ไหน ถึงแม้เรื่องนี้จะออกลงไปแล้วก็เถอะ มา มาฟัง Eyes พาร์คอยากเล่า คำเตือน คลิปนี้มีสปอย ถ้าใครไม่อยากดูสปอย กดปิดคลิปนี้ไป มา เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่า หนังนี้ดียังไง และข้อเสีย เสียยังไง ไปเริ่มกันเลย ข้อดีอย่างที่หนึ่ง งานภาพ มีตัวละครหนึ่งที่ผมชอบในเรื่องนี้อย่างมากคือทศกัณฐ์ว่าทศกัณฐ์เนี่ยเขาทำโมเดลได้สวย แล้วก็ถูกใจผมมันอย่างมาก เขาทำให้เรานึกถึงอนิเมะญี่ปุ่นได้ แต่เนี่ยมันเป็นผลงานของคนไทย เรื่องเอฟเฟกต์อะไรต่างๆเนี่ยเขาทำดีอยู่แล้ว แต่มันมีสิ่งที่แย่อยู่ก็คือมันเร็วไป คือเร็วในที่นี้คืออยู่ดีๆเนี่ยมันไปเข้าฉากต่อสู้ Final Battle แล้วเขาเล่าปมหลังของแต่ละตัวละครในตอนท้าย อย่างเวลาเนี่ยเขาเล่าปมหลังของเวลาแบบโดนช่วยจากบุษบาแล้วก็วายุอย่างเงี้ย มา มาถึงประเด็นสำคัญแล้วนะ คือนักรบมนตราจะมีภาคสองหรือไม่ นักรบมนตรามีภาคสองอาจจะมี เพราะว่าท้ายเครดิตเขาได้บอกถึงภาคสองที่ชื่อว่าสะพานสู่ลงกา มีตัวละครใหม่ชื่อทารา อาจจะมีอยู่จริงๆก็ได้ ซึ่งมันน่าจะเล่าเคลียร์ปมในภาคสองกับพาลีกับสุครีพที่ต่อสู้กันใน Final Battle น่าจะมีเล่าในภาคสองเกี่ยวกับพาลีกับสุครีพ แล้วก็ทั้งสองคนเนี่ยตอนจบวายุกับเวลาเนี่ยก็ได้ไปที่กรุงลงกาเพื่อไปช่วยพระนางสีดามาให้กับพระรามได้หรือเปล่าไม่รู้เราต้องติดตามรอดู อ๋อลืมบอกไปเจอกันกับคลิปใหม่สัปดาห์หน้าวันเสาร์เป็นคลิปดองถ่ายเอาไว้ก่อน แล้วค่อยมาลงวันเสาร์หน้าจะเป็นเอ่อพักเข้าครัวเออ